มื้อนั้นก็ตักนี่มาฮอดนี่
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวตั้มโสหลุบครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน
หำอ่อนตอน
<laughs> มื้อนี้บ่าวตั้มสิมากับบ่าวต้อมกับบ่าวตั้มนะครับนะ
สวัสดีครับ
นี่บ่าวต้อม
สอนผำ
มื้อนี้มาสอนผำพี่น้อง มาหาผำเป็นสาหร่ายน้ำจืดอีกคือเก่าครับ แต่เป็นชนิดผำนะครับ บ่แม่นเทาคือเก่านะครับ จั่งใดก็สิพาเบิ่งนะครับเด้อ ว่าเขาสอนผำจั่งใดครับ นี่คืออุปกรณ์สวิงครับ นี่สวิง แต่ว่าต้องเอาผ้าฮองนำด้วยครับ คันบ่ฮองมันสิหลุดออกข้างนอกนะครับ นี่เดี๋ยวพรานต้อมเพิ่นสิลงให้เบิ่งครับ บ่าวตั้มก็สิถ่าทางเทิง ถ่าถือกระสอบย่างนำก้นเพิ่นครับ นะครับ สอนผำครับ ผำ ภาษาไทยเรียกอะไรนะ ผำ <laughs> ครับ สอนผำครับ วิธีการสอนผำ นี่ครับ ต้องสอนจั่งซี้ครับ คันน้ำบ่สะอาดอีหลี ผำเขาจะบ่ได้อยู่ให้สอนนะครับ เขาจะดับแนวไปเลยครับ อันนี้คือน้ำมันต้องสะอาด แล้วก็ต้องบ่มีปลาเนาะ
แม่น
ต้องบ่มีปลากินพืชครับ ครับ สอนผำพี่น้องเอ้ย สระผำ มีแต่ผำ พรานต้อมนะครับเด้อ บ่าวต้อมโสหลุบ มากับบ่าวตั้มครับ ดีละ
สอนผำครับ สอนผำ
สอนผำ
จะถ่ายดากด้วยล่ะ ถ่ายเขา
นั่น อันนี้เขียวๆนี่แม่นเบิดเลยครับนี่ เขียวๆนี่แม่นเลย นี่ผลงานครับ สอนขึ้นมาสองเทื่อครับ นี่สิสอนไปฝากไทบ้านทางสุรินทร์นะครับ ไทบ้านทางสุรินทร์ ถ้าจิ้มนะครับ ถ้ากินเด้อ บ่ได้กินมาง่ายเด้อครับ ผำนี่หายากครับ สระต้องสะอาดสะอ้านอีหลีครับ เพิ่นยังอยู่ให้ คันบ่สะอาดนี่เพิ่นบ่อยู่นำได้ผำนี่ครับ เป็นพื้นดินทรายครับ เป็นบ่อดินทราย บ่อดินทราย แล้วก็ต้องบ่มีปลาครับ บ่มีปลา บ่มีกบ สัตว์กินพืชอยู่บ่ได้ครับ บ่ให้อยู่ คันอยู่คือ
เบิด
เบิดครับ เพิ่นกินเบิด <laughs> อันนี้ฝากไว้ทางไทยสุรินทร์นะครับเด้อ พี่น้องทางสุรินทร์ ฝากไปซอยงานนำแหน่ ฝากไปสู่ลุงสู่ป้าสู่ย่าเฒ่าย่าหยังนำแหน่ครับ สู่เพิ่นครับ เพิ่นจะได้ไปซอยงานครับ ซอยงานบุญ อันนี้บ่าวตั้มบ่ได้ไปเด้อครับ ติดธุระอยู่บ้านครับ ไปบ่ได้ ก็เลยมาหาของฝากให้นี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดกินจั่งใดก็สิฮู้ดีนะครับ ไทยอีสานครับ แต่ว่าอันไทยกรุงเทพฯก็อยากลองเบิ่งกับมา เอา กันเอา ก้นเหี่ย ก้นเหี่ย <laughs> สอนได้บักหลายหนึ่ง อยู่โคเปิดไปสิ
โอ้ย สอนไหม
เอาใหม่ครับบ่ใส่ดอกมันเหี่ยบ่มันก็เหี่ยอยู่นี่ละมันบ่ไปใส่นี่เขียวหีนี่
โอ้เจ้ามัดจังไดมัดบ่แน่น
จักเดียว
ตายไปแล้ว
โอ้ยเป็นช็อตเด็ดเลยปะตาย ช็อตเด็ดเลยครับสอนได้มันหนักโพดสอนหลายโพดมันได้หลายโพดมันก็เลยเหี่ยออก เอาตักเทเดียวเต็ม
หม่องเก่า
ตุ่มตักเอาบังเก่านี่สิไปใส่ก็มันอยู่ในนี่ละ นี่
ขาลักขาลัก
โอ้ยเขามาเสียกลักไม้ไว้โอ้คือแหนแต่ลักอิหยังกันนะ
บ่ฮู้กันต่อบ่จัก
เออหักไหม เอาบ่ไปใส่ดอกนี่เขียวๆตุ่มๆนี่ <laughs> เหี่ยลงนี่ละ
โอ้ย บักหลายหนึงเว้ย เป็นโลพุ่นนะ
เอ้ย ประมาณโลนึงนี่แหละ
อ้อมเอวนี่ละ
ผู้ละคนมันซื้อเด้อถุงกระแลงหนึ่ง20 บาท กระแลงหนึ่งประมาณ2-3 ขีดเด้อ20 บาท อันนี้สอน เอาไปซื้อกินเล่นๆสอนเอาเล่นๆปกติมาสอนสองเทื่อครับดอกอันนี้สอนพี่ฝากพี่ตอนน้อง ตอนพี่ตอนน้อง เออนั่นว่าตักข้าวเดียวเห็นบ่ขึ้นมาแล้ว
นี่เด้
นี่
แกงน้ำพี่เด้อครับ
แกงน้ำออก
มันลง
<laughs> ฮะพอเทแล้วบ่
พอแล้ว
เออเท
เอาน้ำออกก่อนมันสิหนัก
เอาซั่น
ดูอีกซะละเนาะ ไปไกล อย่า มันมาที่ผมเลย
ก็ต้องสอนไกลสอนอยู่ใกล้ สอนแล้วว่าสิทุ่มเข้ามาเองเพิ่น นี่สอนแล้วว่าสิทุ่มเข้ามาเองเพิ่น ว่าเพิ่นหยาแห้ง เพิ่นประกันอยู่หนาแห้ง
ขึ้นใหม่ได้นี่
ขึ้นใหม่ผามันอ่อน นี่ละ
คันมันแก่นี่สีดำกว่านี้มันสิสี
คันแก่มันสิออกสีส้มบ่
บ่มันสีเข้ม
ออกสีเข้มเขียวเข้มบ่คือขี้ไข่น้ำบ่
เขียวเข้มมันนะ เออคล้ายๆที่คือเท่านั่นล่ะคันเท่าอันแก่แห้งมันก็ เข้มคือกัน ตัวนี้พอว่ายังอ่อนๆอยู่แล้ววะมันขึ้นใหม่เด้
มันก็สิแตกมาเรื่อยซุ่มแก่มันก็สิเป็นปุ๋ยให้ซุ่มเก่า
แม่น
ซุ่มมันแก่สิเป็นปุ๋ยให้ซุ่มใหม่ มีแม่พันธุ์บ่
นี่
มันเป็นตัวจั่งใดแม่พันธุ์
เขาว่ามันเป็นตัวแดงๆหน่อยๆเขาว่า จักแม่นบ่แม่นข้อยก็บ่
มันเป็นแมงหลายกว่ามั้ง ผำเขาว่าเป็นพืช
มันเป็นพืช
บ่แม่นบ่เป็นพืชก็สิมีแม่เป็นโต
กะบ่ฮู้
ผู้ลางคนว่ามีแม่ผำมีแม่ผำ
แม่ผำแม่ผำก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้ก็
แม่ผำอาจจะเป็นไอ้ สัตว์ประเภทหนึ่งที่มาอาศัยอยู่กับผำบ่ แต่ว่าผู้ลางคนก็ว่าผำเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งเด้
มันเป็นพืชคล้ายๆแหนคือกันล่ะโอ้ คือกันล่ะกับไอ้
พวกจอกพวกนี้บ่ตระกูลจอกบ่
ตระกูลเฒ่า
ตระกูลเฒ่าแต่มันเป็นเม็ดเนาะ
แม่น
ไข่คาเวียร์อีสาน ไข่คาเวียร์อีสาน
ได้ได้กับสวนเราที่ละ
บ่ต้องผลิต บ่ต้องสมพันธุ์ เดี๋ยวเพิ่นเกิดเอง
ว่าแต่น้ำสะอาด
ว่าแต่น้ำสะอาด บ่มีอันนี้ปลา
บ่มีสาร บ่มีปลาสิ่งเจือปน บ่มี
บ่ คันมีสารเคมีมันบ่เกิด
บ่เกิด ดับแนว
แม้กระทั่งปุ๋ยยังบ่เกิด มาแต่ขึ้นชื่อว่าสารเคมีนี่สิบ่มีเลยผำ
ชีวภาพมี
เออ พวกเป็นขี้ไก่ขี้งัวเนาะ
บ่
ฮะ
ขี้ไก่บ่ขึ้น ก็เป็นงัวกับควายนี่ยังหลาย
ขี้งัวขี้ควาย
แม่น ขี้งัวขี้ควายนี่
นี่แต่งามบ่ มันมัก โอ้ นั่นล่ะ เขียวๆ นั่น
แท้นี่คือหนาแท้ โอ้ย สวนเอา เออ โอ้ย มันเต็มอันนี้แหละ <laughs> สวิงแล้วมันตัก
เออ บ่ได้ มันหล่น มันหล่นสวิง ยกขึ้นจักหน่อย มันเหี่ยลง พี่ ตอนมาตั้งพี่แล้ว
บ่แล้ว
เทก่อนบ่
เทแล้ว
สอนข้าวเดียวก็ได้เทเทื่อหนึ่ง น้องเอ้ย
บ่ได้สอนไกลดอก เอาแอมไปนะพูด
เออ ผลงานครับ ผลงานครับพี่น้อง เออ อยู่นี่ประมาณ 10 กว่าโลแล้วนะ ประมาณ 10 เออ ประมาณ 10 โลแล้วอยู่นี่ ถ้าใส่ถังสีก็เต็มถังสีหนึ่งทีแล้วนี่ เอาครับ ผ่านต่อมยาวต่อ ฝากพี่ตอนน้อง ฝากญาติผู้อยู่ไกล ใครมีข้าวใหม่ก็เอามาหุงให้เด้อ มาต้ม <laughs> ว้าย เป็นมันหวัง ออกจากนี้แล้วว่าสิไปเอาเถ้าต่อพี่น้องเอ้ย ออกจากกันตอนผำแล้วว่าสิเอาเถ้ามาสู่ผู้เพิ่นมา แต่ทางไกลนะ
เพิ่นอยาก
เพิ่นอยากกินลาบเทาว่าซั่นว่า เขาเอิ้นอิหยังก็เพจเพิ่นมาแต่สมุทรปราการ อยากกินลาบเทาเพิ่นว่า ส่วนมาเบิ่งสอนผำเพิ่นก็มาบ่ถืก เพิ่นออกมาก่อนอย่างดีปานฮู้จัก
ขี่รถเรือมาอย่างดี
ขี่รถเรือมาอย่างดี มาสิมาเบิ่ง บ่ได้เห็นดอก เลยถ่ายวิดีโอให้เพิ่นนำ นี่ผำล้วนๆ นะครับ ผำ นี่
ไม่ต้องเอาไกลครับ
ไม่ต้องเอาไกล
นี่แหละ
เดี๋ยวมันก็มาเองครับ สอนไป
แข่งกันนี่แหละ
สอนไปสอนมาแล้วก็แล่นมาเองครับ บ่ต้องย่างเลาะยาก บ่คือสอนฮวกเด้อพี่น้องเอ้ย สอนผำนี่ สอนแต่แถวนี้แหละ แล้วเขาก็แล่นมา เห็นบ่ แล่นมาแล้วพุ้น แล่นมาแล้วพุ้น สอนแล้วมันก็แล่นมาเองเพิ่น เออ เฮาก็ยืนสอนอยู่ตามอยู่นี่แหละ สอนไปสอนมาก็ได้หลายเอง เห็นบ่ พุ้น พรานมันสอน โอ้ มันสอนขนาดครับพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ขายครับ บ่ได้ขาย ไผอยากก็มา ขอไปกินนำกันครับ อยู่ไฮ่พุ้นละ
ก็อยู่ไฮ่มาขอเพิ่นสอน เอ้า
เออ
หลุดอีก
ขาดอีกแล้ว
มาจังได๋วะ
<laughs> สอนว่าซั่น
เอาเสือกนี่บัดนี้ก็ว่าอยู่
เสือก
มันคือหลายแท้แถว
<laughs> สอนบ่ได้เทื่อติ
พูดไปฮอดพูดจะว่าพูด
สอนบ่ได้เทื่อ บ่ได้เสือกมัดตูดสวิงหาย
โอ้
<laughs> คือสอนบ่เต็มจักเทื่อแท้ บ่ตั้งแต่ก่อนเต็มเนาะ
เออ มันสิหนักตึงนะ คันแม่นสอนอันนี้
เออ
เห็นบ่ คันแม่นมันเต็มมันสิอยู่หนักตึงนะ เก็บขึ้น
ตอนแรกว่าสิไลฟ์สด มันบ่มีเน็ตพี่น้องเอ้ย ติดตามทางยูทูบเด้อครับ แล้วก็คลิปเรียว เดี๋ยวสิลงเป็นระยะระยะให้เบิ่ง คือจั่งตอนเอาเทาล่ะ สิลงเป็นระยะระยะให้เบิ่ง ผู้ใดบ่เคยเห็นการสอนผำก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ทางบ้านเจ้าเขาสอนจั่งซี้อยู่บ่ มันสิคือกันบ่ จั่งซี้นะครับ อันนี้บ่ได้โป้แล้วครับ อันนี้ดากคนเด้อ ใส่กางเกงใน
ใส่บ่ได้ครับ หนาวแฮงครับ
ดากน้อยนี่ล่ะ ดากบ่ใหญ่ดอก สอนหน้าหนาวจั่งซี้ล่ะ ตากแดดทั้งหนาว อากาศก็หนาว กรีดยางทั้งผิงไฟทั้งกรีด <coughs> หนักแล้วบ่
หนักแล้ว
สอนมาเก่าเนาะ สอนมันเหี่ยวเนาะ สอนนี่ สอนกะเหี่ย <laughs> สอนเหี่ย
สองรอบแล้ว
เบิ่งเนื้อผำพี่น้องเอ้ย เนื้อผำ นี่ โอ้ย แน่นตึงครับ นี่วางส่ำนี่ก็พอแกงก็ได้นี่ หมกก็ได้ เคยกินหมกบ่ หมกผำ แกงใส่บักหัวบักหอยขม หอยเชอรี่
อ่อมใส่บักหอย
อ่อม แล้วแต่ แต่แกงได้เพิ่นเองก็ได้คือกัน แต่บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อ
บ่ต้องใส่น้ำเลย
บ่ต้องใส่น้ำเลย น้ำมันสิออกมาเอง
น้ำขึ้นบ่
เออ
โอ้ย
โอ้ หลายหลายหลาย ทีละ 2 โลก็ได้ ทีละ 2 โลก็ได้ เออ แกะก่อน
คิว คิวบ่าวตั้มครับ บ่าวตั้มโสรูปครับ เพิ่นสิสอนผำบาดนี่ นี่เพิ่นสอนเขียวๆ แบบหน้าเลยครับ
ค่อยๆ ค่อยๆ เขาสิตื่น ค่อยๆ เด้อ
แบบเขียวๆ เลย เพิ่นบ่ตักได้ครับ เพิ่นมักไปตักห่างๆ ครับ หม่องแดดๆ ห่างๆ ขี้เหงื่อบ่หลายเพิ่นว่า
ขี้เหงื่อบ่หลาย
ปวน
เนี่ย มันก็มีอันนี้อยู่ โอ้ หนักแล้ว หนักแล้ว
เป็นเขียวๆ เลยครับ เพิ่นตัก 2 บาท ว่าหั่นก็ก้นหลุดคือเก่าครับ <laughs> จั่งว่ามันมาถอนหม่องนี้ <laughs> ผมก็หลุดสามเทื่อ ส่วนนะ ส่วนยายก้อยเพิ่นว่า
อันซ่อน อันซ่อน อันซ่อน
ส่วน หนาตึ๊ดเลยพุ่น อุ้ย มีแต่ผำ
ตอนแรกมันก็ได้มาอีก
พี่ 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 เอาทางพี่เนี่ย ทางพี่เนี่ย
ข้างหลัง
เออ ทางหลังพี่ อุ้ย หนาๆ พี่ อุ้ย อีกจัก 2-3 บาทก็เมือแล้วครับ ไปซอยงานเพิ่น พุ่น
โสหลุบอีกแล้วครับ อุ้ย ท่านโสหลุบอีกแล้วครับ
เบิ่งดากมันเนี่ยได้ ดากหูหลุดอีก งานเข้าอีกเลยนั่น
สอนยังยากแน่ แสดงว่าเต็มแล้ว
แม่นครับ
สอนยังยากแน่ แสดงว่า
มันเต็ม หนักตึง แม่นโหลดครับ คันแม่นเบาเบียมๆ นี่ดากหลุด
โอ้ น้ำงามเด้อ น้ำสะอาดเด้อ นี่เด้อ
เขียวๆ นี่บ่แม่นหยังนะครับ มีแต่เถ้า โอ้ มีแต่อันสาหร่าย ไข่ผำ ไข่ผำ แฮงสอนแฮงมาเรื่อยครับ <laughs> พุ่น เพิ่นไล่ไปกลางแล้วพุ่น บู๊ย หนาตึดเลย ถ้าแม่นมีอันแยงบ่ลากกันบ่ 2 บาทเมือเลยครับ
2 บาทเมือเลยครับ นี่สวิงซื้อนะ
ตัวนี้สวิง สวิงแต่ง
หนักเหรอ
หนักเด้อบ่
หนักเหรอ
ปาด โยกน้ำออกเนี่ย จับหม่องอันนี้มันไว้ จับ เออ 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 โยกน้ำออก เออ
เฮียตุ่มลงเทื่อเดียวอีก กินอีกทีเดียว
เออ
เอาแล้วบาทละ 2 โล ครับ